โอ้โห ออกกิ่งใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้มาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ตัวนี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วเนาะครับ
อี พี ที่ห้า
อี พี ที่ห้าแล้วมาถ่ายที่สวนบียอนด์การ์เด้นนะครับ
ครับผมเหมือนเดิม
จัดโบย้ายบ้านนะครับ เหมือนเดิม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะอีกหนึ่ง อี พี เนาะ อี พีสุดท้ายแล้วอันนี้อยู่
ครับ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
ก็เป็น ศูนย์แปดหก ครับ สามห้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าสอง เหมือนเดิม
เบอร์นี้ add ไลน์ได้
add ไลน์ได้เลยนะครับ
ครับ
ก็เพจ Beyond Garden เหมือนเดิมครับทักมาได้เลย
ครับค่าส่งเหมาเหมา
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับอ่า
ใช่
มาชมกันเลยครับ มีไม้อะไรมาบ้าง
นี่ อันนี้
สวยครับ
จันประกายทอง
เสน่ห์จันทร์ประกายทอง เป็นไม้ rare item อยู่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้คือผมจะบอกว่าเขาสวยมากเลยนะ
ครับ
ต้นนี้ราคามีไหมอ่ะ อันนี้ ต้นนี้เอาไป สี่พันเก้าร้อย ครับ
สี่พันเก้าร้อยบาทนะครับ
อันนี้เอาไปตัดได้แล้วนะ ใครทำเป็นนะ
โอ้สวยมาก
นี่ สี่พันเก้าร้อย
เสียงอาจจะเบาบ้างนะครับ เพราะว่าผมไมค์ผมแบตหมดนะครับ
อ่า ครับ มา อันนี้โชคเก้าชั้น
ครับ
ต้นนี้จะอยู่หลังบ้านเพราะว่า นี่
โอ้โห ชมพู
ทรงใบสวยมาก
แล้วคือชมพูสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ นี่ ดูใบนี้ใบใหม่ ใบใหญ่มาก อันนี้ตอนนั้นขายเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ อ่ะ อันนี้เอาไปพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท โอ้โห
เอาไปเลย <laughs> พันห้า
ฟังราคาไม่ผิดใช่ไหมครับ ทำไมต้นใหญ่จังเลย
<laughs> นี่
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยบาทนะ อ่า ต้นนี้ ต้นนี้ด่างมาแล้ว
ครับ
อันนี้เอาไปลุ้นอีกทีหนึ่งกัน เอาไปห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็น
มอนเตอร่าออเรีย
ออเรีย ออเรีย ออเรียต้นนี้เอาไป โอ้โห จะขายยังไงอะ จริงๆเอาไปตัดได้แล้วนะ อันนี้ผม
สวย แต่ราคานี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับราคาก็
ราคานี้ไม่ใช่ครับ โอ้ อันนี้หัก
เพราะปกติเขาก็ขายไปแล้ว ห้าร้อยขึ้นนะครับ
ใช่ครับ อันนี้มันใบเล็ก
ว่าออเรียยังแพงอยู่
อันนี้มีตำหนิ
ครับ
วันนี้ยังไม่ขายดีกว่า ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีตำหนิเยอะเกิน อ่ะ ตอนนี้เป็นใบแปลกเนาะ ใบแปลกตอนนั้นเอาไป ตอนนั้นขายเท่าไหร่นะ พันห้าหรือเปล่า
ไม่ได้เขียนไว้ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ไม่ได้เขียนไว้ อ่ะ ตอนนี้เอาไปพันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
อ่ะ พันสอง อันนี้ไม้ดำ นี่ ไม้ดำผมจะเยอะหน่อยนะ อันนี้ไม้ดำ ตอนนี้เอาไปหกร้อย ลายสวยนะครับ
หกร้อยบาทครับ
อันนี้คือดำเลยนะ นี่ แต่ว่าทรงใบเขาจะเรียวหน่อย
ครับ
นะครับ หกร้อย ตัวนี้อีกต้นหนึ่งไม้ดำเหมือนกัน นี่ ทรงนี้ นี่
ฟอร์มดีมากครับ
ใช่ครับ แต่มี
ฟอร์มสวยมาก
มันมีตำหนิตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่ก็ไปหกร้อย อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ชื่อเขานะ แต่เขาแต่เขาบอกว่าเป็นโชคนั่นแหละ
ครับ
ไม่รู้โชคตัวไหน
สวยสวยแปลกมากนะครับ สีสว่างมาก
ใช่ครับ อันนี้ไปพันเจ็ดครับ
แต่ผมเห็นเขาเอาไปไปทำไม้ประกวดอยู่
<laughs>
แต่ก็ไม่รู้จักชื่อนะครับว่าชื่ออะไร
ใช่อันนี้พันเจ็ด อ่า อันนี้โชคเหมือนกัน นี่สีชมพูดำชมพู
ชมพูสวยๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ ใช่ อันนี้เป็นละงด ละงดน่าน่าน่าจะมิ้น
ครับ
นะครับ เท่าไหร่เนาะทีเนี้ย พันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับด่างมิ้นท์
อ่าอันนี้ ใช่ครับ
นะครับ
นี่แบบนี้ พันสองอ่ะเรามาฝั่งนี้ อันนี้เป็นวินสัน
สถิวินสันด่าง
ไม่รู้เป็นตัวผสมหรือว่าตัวแท้นะครับอันนี้ขอขายเป็นผสมแล้วกัน
ครับ
เอาไปสองร้อยบาท
สองร้อยบาท อุ้ยไปทำจำนวนไปตัดได้เลยนะครับ
ไปทำได้เลยนะ ใช่ครับ อันนี้สองร้อย
ราคาดีมากครับ
ด่างลงก้านเลยนะ อันนี้มิ้น
แล้ว ครับ
เอาไปสี่ร้อย
ชุดก็ชั้นด่างมิ้นสี่ร้อยบาท
ใช่ครับ อันนี้เป็น อ่ะ ตัวนี้ ดำด่างเนาะ ตัวเดิม นี่ นี่ อันนี้ต้นกิ่งนี้ด่างกิ่งนี้ไม่ด่าง แต่อยู่ในหัวเดียวกัน
ครับ
ความด่างนี้ ตอนนี้เอาไปเท่าไหร่นะตอนนั้น เจ็ดพันเก้าไหม
ครับ
เจ็ดพันเก้า ไม่ขายแล้ว ไปเจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท เจ็ดพัน
คุ้มมากนะครับนี่
เจ็ดพันนะครับ
มันด่างสี่ใบ นะครับ แล้วกิ่งได้กิ่งด่างด้วย ตอนนี้เขาก็ขายกันใบละสองพันกว่าบาทอยู่นะ
ครับ
นะ
จากชมพูค่อนข้างที่จะ
นี่
จำนวนน้อยแล้วก็หา
ใช่ ดูก้าน
ทำยากด้วย ทำยากด้วย
ก้านเขาชมพูนะ นี่ นี่ ถ้าเช็ดดีๆ อันนี้
อ่า ชมพูนะครับ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท
นะครับ เจ็ดพัน นี่
อันนี้ล่ะครับเหมือนกันไหม
อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวดำธรรมดา
อ๋อ ตัวดำธรรมดาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
อันนี้ขอ ร้อยห้าสิบ อันนี้ดำธรรมดาเหมือนกัน
หนึ่ง ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับผม อันนี้เป็น นี่ต้นใหญ่เขา แชงกิล่านะครับ ห่อเงินห่อทรัพย์
สวยมากครับแล้วคือใบใหญ่ใบใหญ่มาก
อันนี้คือต้นใหญ่นะ ใช่ครับใบใหญ่ ดูเขาเลื้อยยังไม่ได้ตัด นี่
<laughs>
<laughs> นี่ต้นนี้ใครรับเอาไป เก้าร้อย
เก้าร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับผมไม่รู้ได้เท่าไหร่แล้วแหละ อันนี้เป็นสิบแสน อันนี้มี
สิบแสนด่าง
นี่ลูกขึ้นแล้ว
วีหน่อมาแล้ว
ไม่นอ
หน่อมาแล้วนะครับ
นี่ครับ นี่
สวยมากครับ ไม่รู้ว่าจะ สวยมากครับ
ใช่ ตัวนี้เอาไป พันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
พันสอง อ่ะ ตัวนี้เป็นดำ ดำธรรมดา
มีความขลังมาก
อันนี้เอาไปแปดสิบ
แปดสิบบาทครับ
สิบบาท
ตัวนี้ตัวไม่ด่างนะครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวลุ้นด่างนะ อันนี้เป็นกวักลุ้นด่าง
ครับ
ใบแม่ชำด่าง แต่ว่าลูกแม่ไม่ด่าง เอาไป เอาไปเลี้ยงกันเนาะ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทครับ
อันนี้ก็แปดสิบบาท แต่การันตีว่ามันเป็นหัวเป็นไม้ชำด่าง ขายแบบไม่ด่างแปดสิบบาท อันนี้เป็นกวัก จักรพรรดิอันนี้มีสองยอดอันนี้ชำใบ
ครับ
นี่ชำสองใบนี้นะครับ อันนี้ไปร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทด่างอยู่นะครับ
อันนี้ ด่างด่างทุกใบครับแต่ยังไม่ชัดเพราะว่าเขาสียังไม่แห้ง
ครับ
ร้อยห้าสิบ อันนี้ อันนี้หนึ่งใบแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ขึ้นหน่อยแล้ว
โหราคาดีมากครับ
นี่สวยมาก ต้นนี้ ต้นนี้นี่มาแบบนี้เลยอันนี้หนึ่งร้อย เห็นชัดไหมครับหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่า อันนี้ใบ ขึ้นมาแล้วนี่อันนี้ใบสวยอันนี้ผมชอบแบบเนี้ยนี่ใบเขาแปลกมากเลย <laughs> อันนี้ก็หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ
ใช่ครับ อันนี้ อันนี้ไม่รู้เผือกไหมไม่รู้เผือกหรือเปล่าอันนี้ไปห้าสิบบาท นี่แต่แต่ใบชำน่ะด่างแบบนี้เลยอันนี้ไปห้าสิบบาท อันนี้ก็ห้าสิบ นะครับ นี่ โอ้อันนี้ไม่ อันนี้ไม่รู้ว่าด่างไหมนะอ่ะเอาไปยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
<laughs> แค่นี้ก็ขาย อ่ะ อันนี้เป็นสตอไอซ์ โอ้โหไม่น่าขายเลย อ่ะเอาไปดูดูอันนี้เอาไปสามสิบ
สามสิบบาทนะครับ
อืมอันนี้โชคดำครับโชคดำอีกต้นหนึ่งนี่ อากาศร้อนนะข้างหลังผมว่าตกแน่เลยวันนี้ อันนี้เอาไปหกร้อย
หกร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับหกร้อยเหมือนกัน อ่ะต้นนี้ เป็นใบผักกาดเนาะ นี่เอาไปเลี้ยง เล่นๆกันนะครับ นี่ไซส์นี้นะให้ไปสามร้อยห้าสิบ
โหราคาดีนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับ
สวยนะครับ อ้าววินสันสิงห์บุรีอันนี้สิงห์บุรีแท้ นี่แบบนี้
อ่าใครยังตามหาสิงห์บุรีอยู่นะครับ เมื่อก่อนแพงมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ อ่าไซส์นี้เลยนะให้ไปสองพันห้า
สองพันห้าราคาดีมากครับ
ไซส์นี้สองพันห้านะครับ
ไม่ไม่เล็กนะครับ แล้วก็ด่างสวยด้วย
ไม่เล็ก ใช่ครับ
ด่างสวยมากๆสิงห์บุรีนะครับ
ไซส์ ไซส์สิบไหมสิบนิ้วเนาะ
ครับ
กระถางสิบนิ้ว อ่าเอามาฝั่งนี้ โชคอันนี้มิ้น ฟอร์มสวย จริงๆอันนี้ผมต้องเปลี่ยนกระถางแหละแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เอาไปโอ้โห ไม่มีราคาอันนี้เอาไปเก้าร้อย
เก้าร้อยบาท
ใครเขาขายวะ
ฟอร์มดีมาก
ใครเขาขายราคานี้
นี่แจกฟรีไหมครับแจกฟรีหรือเปล่า
เก้าร้อย
สวยมาก
สวยจริง อันนี้เป็นกวากใบโพ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวด่างด่างเขาเรียกว่าอะไรนะด่างเขียวอ่ะตัวเก่าอ่ะ
ด่างคีด่างเขียวครับ
เออด่างครีมอ่ะตัวเก่าอ่ะ เนี่ยไปทำได้แล้ว เอาไปสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆ
โอ้ยแพงไปสามร้อย
สามร้อยบาท อ่า
นี่แบบนี้สามร้อย
ลดถูกไปอีกนะครับสามร้อยบาทลายแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ ใส่ขายทางสภาพต้นไม้ อันนี้เป็น reflector เนาะ อันนี้เป็นตอ
ครับ
มีใบ นี่เอาไปร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
reflector อันนี้เป็น อ่า ซิงโกเนียมโอ้โห
โอ้มาทั้งกระถาง
ซิงโกเนียม
แพนด้าครับ
แพนด้าเนาะ
ครับ
แพนด้าโอ้โหดูไซส์นี้อันนี้ร่างเขาจะกลายแล้วนะจะกลายร่างแล้ว นี่ ไซส์ใหญ่
ก็จะเป็นจุดๆนะครับถ้าแพนด้า
ใช่ ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทครับ
มีสองต้นอันนี้ต้นหนึ่ง เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน อันนี้ต้นหนึ่งโอ้โหเฟื่อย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 จริง
โอ้โห
โอ้อันนี้ขายได้ไหมเนี่ยเอาไปร้อยเดียวเหมือนกัน
ครับ
ครับผม อ่า
เอาไปตัดได้เลยนะครับตัวนี้
ไปตัด นะครับ อันนี้โชคดำด่างเหมือนกัน อันนี้จำไม่ได้ราคา เอาไปโอ้ เดี๋ยวนี้ วันนี้ไปสามร้อย
สามร้อยบาทโอ้โหราคาดีมาก
รับไปเลยเอาไปเลี้ยงกันนะครับใครไปต่อได้เอาไปต่อ อันนี้สามร้อยเขียนก่อน อันนี้ดำ ดำแบบนี้ ดำแบบนี้ นะครับนี่ ต้นนี้ขอหกร้อย
หกร้อยบาทนะครับ
ครับผมหกร้อย อ่าดูต้นนี้ต้นนี้สวย สีสวยเหลืองเลยเหลืองชมพูพีช
โอ้โหสวยมาก
นะครับ
นี่นะครับใบนี้สวยมาก
ใช่ครับเหลืองชมพูพีชเลย ต้นนี้ต้นนี้ไม้จากสวนใหญ่อยู่นะ ต้นนี้เอาไปสองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาทสวยมากครับ โอ้โหอลังการมาก
ซื้อมาสมัยนั้นก็ราคา ใช่ย่อย อ้าวนี่ ดูทรงใบ
ใบกลม
กลมแบบนี้ เป็นด่างด่างมิ้นท์เนาะแต่เป็นใบกลม
ครับ
นี่ ต้นนี้โหไม่มีราคาด้วย เอาใบกลมอันนี้ขายฟอร์ม อ่ะเอาไป แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มีห้าสิบด้วยนะอย่าลืมห้าสิบให้ผมด้วย
<laughs>
อันนี้ชมพูครับ ฟอร์มสวยนี่ดูความชมพู อันนี้รอสีเข้า
ครับ
อันนี้เอาไป พันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาท
พันสอง
คือสวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ อ่าอันนี้ขาว เป็นด่างสามสีอะ
ครับ
ธรรมดาเนาะไม้ด่างขาวนี่อันนี้หลอดใหม่ หลอดใหม่มาเขียว นะครับ แบบนี้ต้นนี้เอาไปตอนนั้นขายเท่าไหร่เนี่ย อ่ะต้นนี้เอาไป หกร้อย
หกร้อยบาทนะครับ
ไปเลี้ยงกันนะครับ
สวยมากแต่ว่าหลอดใหม่มาเขียวอยู่นะครับแสดงว่าเขาต้องรอด
ใช่เขียว ใช่ครับ
ครับ
อ่า นี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้ตำหนิเยอะหน่อย ชมพูม่วง การดำทรงคอมแพค ใครรับได้ เนี่ยไปพันสองครับ
หนึ่งพันสองร้อยบาทสวยๆเลยนะครับ
รับไปเลี้ยงกันนะครับ อันนี้จะจะมีแค่บางส่วนนะจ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 ะไม่หมด
โอ้โหฝั่ง
อันนี้มิ้นเหมือนกัน ต้นนั้นเท่าไหร่นะเก้าร้อยหรอ
ครับ
ต้นนี้เอาไป
<laughs>
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทโอ้โห
อ่ะ
ราคาสุดช็อก
มันสวยนะ
สวยมาก
ใช่ครับอาดำด่างครับ เสน่ห์จันดำด่าง ตอนนั้นมีสามหน่อเอ้ยสองหน่อ
อ่า วันนี้ออกมาเยอะ
ตอนนี้เป็นสามหน่อแล้วนะครับนี่ด่างนะ
แล้วก็หน่อด่างด้วยนะครับ เนี่ยนะครับด่าง
ใช่ครับด่างทุกหน่อนะ
ด่างชมพูสวยๆเลย
ใช่ครับ นี่ราคาเดิม สี่พันห้าร้อยบาท
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับ สี่พันห้าร้อย นะเขียนราคาก่อนไม่ไม่ลดกว่านี้แล้วนะครับ อ่าก็ประมาณนี้อ่ะตัวนี้ก็ได้ อ่ะตัวนี้เอาไปหกร้อย
หกร้อยบาทครับ
คือฟอร์มมันจะยังไม่สวยเพราะว่าไม้มัน มันโดนฝนเยอะข้างหลังบ้านนี่ อันนี้ก็หกร้อย นะครับ ต้นนี้ ตัวนี้รอฟอร์มเขาเข้าอันนี้ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่าคนรับได้นะผมไม่ซีเรียสนะครับ อ่ะ นี่จะขายตัวไหนแล้ว
<laughs>
อ๋อนี่มีตัวนี้
อ๋อตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้ชมพูนะ นี่
ใบยาวนะครับตัวนี้
ใช่ครับโอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยไม่ใช่ละ อ่ะต้นนี้ขอเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับ เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทลายแบบนี้เลยนะครับ
ชมพูเข้าแน่นอน การันตีเจ็ดร้อยอ่ะพี่
อ่า
พี่เจมเดินฝั่งนู้นเลย
ด้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดินไปเลย
อ่า มีอะไรขาย
อ๋อมีอีพริกด่างขาวตัวนี้แนะนำ
ครับ
นี่ ใบฉีกแล้ว เอาไปแปดสิบบาท
แปดสิบบาทราคาดีมากครับ
นี่ใบสวยมาก สวยมาก อ่า เอาไปเลยอันนี้น่าจะขายไม่ได้แล้วเพราะว่า
มอนเตอร่าครับ
ใช่ครับ
ตัวนั้นใบ ใบน้องเสียนะ
นี่ ใบเขาทิ้งแล้วเพราะว่าเขามีหลอดใหม่เขาก็เลยจะทิ้งใบ นี่ เป็นพินนาค
พินนาค
นะครับนี่อันนี้หลอดใหม่ ไม่ด่างนะแต่มันเป็นตัวลุ้นด่าง
ครับ
นะครับ แล้วก็เหมือนกัน
พินนาคนี้ได้ขายไหมครับต้นนี้
พินนาคขายนะแต่ถ้าใครรับได้เนาะมันเป็นตัวลุ้นด่าง เอาไปต้นละสองร้อย
สองร้อยบาท
มันใหญ่นะครับ
ใช่ครับ ไซส์ใหญ่ ใบใหญ่มาก
มันไซส์ใหญ่นะต้นละสองร้อย
ใบใหญ่ อ่า แล้วก็อัมโบใช่ไหมครับ
อันนี้อัลโบอัลโบนี่มันหลุดไม่ขายดีกว่ามันหลุดเลย
ครับ
นอกจากใครจะไปตัดตัดนะกลับมาอยู่แล้ว
ครับ ถ้าถ้าตัดก็คือเขาจะด่างนะครับท่านผู้ชมถ้าตัดเขาจะด่างแน่นอน
ใช่นี่
แต่ว่าไม่ได้ปล่อยใช่ไหม
ไม่ได้ปล่อยนะครับไม่ไม่ไม่ปล่อยดีกว่าเดี๋ยว เพราะว่ามันหลุดเลยลูกค้านี่ไม่ได้นี่พาไลโซ
โอ้โห พาเลโซด่างสวยๆนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่มากครับ
ลายสวยมากนะ ร้อยห้าสิบตั้งไว้ก่อนรอบรอบก่อนก็ออกไปเยอะเลย อันนี้อันนี้กวัก กวักโบราณ กวักดำโบราณกวักโบราณกวักดำโบราณตัวนี้
ครับ
อันนี้ทำใบอันนี้เอาไป ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยทำไปเยอะเลยแต่ว่ายังขายไม่ได้ เอ้ยนี่มีมีต้นนี้อีกแนะนำโชคเก้าชั้นอันนี้ดู
โอ้ชมพูสวย
ความชมพู ชมพูแป๊ด
ใบใหญ่มากครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นไม้ ไม้หน่อ
ครับ
ไม้หน่อนะเอ้ยมันเป็นเป็นไม้ยอดนะครับชำได้ประมาณ
ครับ
น่าจะเดือนหนึ่งเพราะว่าเนี่ยเขากำลังจะแทงหลอดใหม่ นะครับ ใบแบบนี้เอาไปพันห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับพันห้า อ่ะ แล้วก็อันนี้โชคตัวนี้ ไปห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
อ่าอันนี้ดำแดงอันนี้แดงแน่นอนนะครับแต่สีเขา drop ไปนี่ดูเห็นความแดงเขาอยู่
ครับ
ต้นนี้แดงต้นนี้เอาไป เก้าร้อยอ่ะเอาไปเลี้ยงกันเก้าร้อย
เก้าร้อยบาท
อันนี้เอาไป ห้าร้อยห้าสิบ เทไปเลยวันนี้
ราคาเท่ๆนะครับ
<laughs> อันนี้ใครอยากได้เอาไปต้นตอร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทครับ
นะครับเอาไลโซตอ นะครับ อ่า มีอันนี้
เดลี่ไหมครับ
เดลีครับเดลีจักรพรรดิเนาะ
ครับ
เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยก่อนมันจะเป็นด่าง อันนี้คือเขาไม่โดนน้ำนะเขาจะเป็นแบบนี้แต่เขาก็ดีขึ้น นะครับ เอาไปร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับ พาไลโซอีกต้นหนึ่ง
พาไลโซ นี่อีกต้นหนึ่งต้นอันนี้ต้นต้นยาวแล้ว
ครับ
อันนี้ขอร้อยเก้าสิบนะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
จะมีเรื่องของ การส่งเนี่ย
ครับ
อันนี้
กุ้ง
กุ้งเป็นโกด
ครับ
โกดมิ้นด่าง นี่ดูความด่างเขาจะเป็นแบบนี้แต่เขาไม่ด่างจัดมากถ้าด่างจัดมากเลี้ยงไม่โต นะครับมีสองต้นเอาไปต้นละสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ต้นไม่เล็กนะครับ
ต้นยาวเลยครับ
ยาวเลย
ค่าส่งไม่ไม่ต่ำกว่าร้อย
ครับ
อ่ะมาโชค ไซส์ใหญ่ <laughs> เอาไซส์นี้
ไซส์ใหญ่ โอ้ยยุบไปเยอะเลยนะครับ
นี่ นี่ตัวนี้แดง
อันนี้สวยมาก
อันนี้การันตีว่าแดง
ครับ
นี่ดูความแดงเขา
โอ้แดง แดงแป๊ดๆสวยๆ
แดงจริงใช่ครับ ใช่ครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เอาไป หกพันเก้า
หกพันเก้าร้อยบาท รู้ราคาดีอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ หกพันเก้าเขียนไว้ก่อนหกพันเก้าร้อยร้อนมากเลยนะพี่เจมส์
ครับ
หกพันเก้าอันนี้เป็น เป็นมิ้นท์ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไป นะครับ
ด่างมิ้นท์นะครับ
ใช่ครับ ต้นนี้ขอสองพัน
สองพันบาท ไซส์กระถางใหญ่ๆส่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่
หรือต้องเปลี่ยนกระถาง
ส่งได้ครับ อ่าสิบถ้าเป็นกระถางสิบห้าต้องเปลี่ยน
ครับ
เพราะว่ามันจะได้แค่กระถางสิบสองแต่
ครับ เพราะว่าเราเราแพ็คตะกร้าไม่ได้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ นี่อันนี้ม่วงดำม่วง ตัวนี้เอาไปเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท แต่อันนี้ขีดราคาออกไหมครับพี่สามร้อยห้าสิบ
อ่าราคานี้ไม่ใช่นะครับ
เพราะว่ามันเป็นชมพูเนาะ
ใช่ครับ อันนี้สามอันนี้เจ็ดร้อย
ครับ
เจ็ดร้อย ตอนนี้ชมพู
อันนี้สวยจังเลย อันนี้สวยมาก
นี่อันนี้แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ออกไม่เป็นไรเนาะตัวนี้บอกเลยว่าแต่ผมไปไล่แดดเนี่ยกำลังไล่แดดมา
คือสวยมากครับ
ใช่ครับ ตัวนี้สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ
นะครับ อันนี้เป็นทองครับ เป็นใบแปลก แล้วก็ด่างทอง ด่างน้ำตาลด่างทองนะครับ ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้าร้อยบาท ตอนนี้เปลี่ยนกระถางส่งนะครับ
อันนี้ต้องเปลี่ยนกระถางเนาะนี่กระถางใหญ่
ครับ ก็คือด่าง
อ่า
สวยๆแบบนี้เลย
ใช่ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เอาไป โอ้อันนี้ทรงก้านยาวแต่ด่างสวยมากเลย นะ
ก้านยาวก็สวยนะ ดูดูแปลกๆดี
ใช่นี่ แปลกดี ต้นนี้เอาไปพันห้าครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
น่าจะขาดทุนนะต้นนี้ถ้าจะไม่ผิด
ขาดทุนไม่ว่านะครับ
อ่าพันห้า อันนี้เงินหนา นี่แบบนี้เลย
ใบแข็งมาก
ใช่ครับ เอาไปเท่าไหร่ดีแปดร้อย
แปดร้อยบาทครับ
ใบใหญ่นะแปดร้อยเขาก็ขายกันอยู่หลักพันอยู่นะ
ครับ
อันนี้ดำแต่ต้นใหญ่ใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่ใหญ่มาก นี่
ไม่ด่างใช่ไหมครับตัวนี้ไม่ด่าง
ไม่ด่างครับตัวนี้ไม่ด่างธรรมดา อันนี้
อ่า ไปทำแม่พันธุ์ได้นะครับ
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อยบาทครับ
ต้นใหญ่ อันนั้นก็ด่างนิดนึง
ครับ
แต่มันมีใบที่ด่างจัดเนี่ย ตรงนี้
อ๋อ ด้านล่างนะครับ
ใช่ทรงนี้ ขอพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ใช่ครับตรงนี้พันห้า
โอ้โห กระถางสามใบไม่อยู่นะครับ
เต็มเข้าไปถ่ายข้างในก็ได้ครับ
สี่ใบ ครับ ตอนนี้ราคาสวยมาก
ตัวนี้สวย
แล้วก็ชมพูสวยๆเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดพัน
เจ็ดพันนะครับ
ใช่ครับ อันนี้สวยจริง
เจ็ดพันบาทนะครับ อ่า
อันนี้ไล่ชมพูไม่เข้าสักทีเนาะแต่ใบเขาสวยมาก
ครับ
คือขาวด่างสามสีอะสวยมาก ต้นนี้ขอราคาเลยแล้วกัน ขอเลย ใครไม่รับไม่เป็นไร ต้นนี้เอาไปห้าพันครับ
ห้าพันบาทนะครับ โอ้คุ้มมาก
เอาไปเอาสีแดงสีชมพูเข้า
คือ ไซส์ใหญ่มากไซส์ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
สวยๆเลย
อันนี้ก็ดำแบบนี้ เราไปเข้าไปไม่ถึง
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
<laughs> นี่นี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมชอบก็
ใช่ครับ
add ไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับผม อันนี้ขอสามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาทนะครับ
ผมเขียนไว้ก่อน
ไซส์ใหญ่มากนะครับ
มีแต่ไซส์ใหญ่นะครับ แต่บอกเลยว่าไซส์ใหญ่ต้องเปลี่ยนกระถางเนาะ
ครับ
ถึงจะได้ส่งได้นะครับ หลังบ้านก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เอาไป เป็นหน้าวัว
หน้าวัว
เป็นหน้าวัวดอก อันนี้เอาไปร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นใบดำนะ ร้อยบาท อันนี้โอ้ โห จริงก็อยากขายแหละ
ได้ไหม
แต่ว่าไม่ขายดีกว่าเดี๋ยวเก็บ
<laughs>
มีประมาณนี้ครับหลังบ้าน สั้นๆแต่ ไม่ไม่น่าจะสั้นแหละ
<laughs>
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับโอ้ดูวันนี้พาไลโซ เนี่ยครับมันจะเป็นแม่เดียวกันหมดเลยนะของผมอ่ะ
พาเลโซคือลายดีมากนะครับ
ใช่ครับลายสวยใบใบเขาจะไม่เข้มมาก
ครับ
จะออกมิ้น
สวยมากครับ อ่า ถ้าใครสนใจหมดแล้วใช่ไหมครับพี่เหลา
มีแค่นี้ครับหลังบ้าน
ครับ
น่าจะได้แค่นี้โอเค
ครับ ถ้าใครสนใจไม้สวน Beyond Garden นะครับก็ติดต่อมาได้เลย
ใช่ครับก็ ใช่ครับ add ไลน์ครับเบอร์เดิมศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สองก็ฝากเพจน้อง Beyond ด้วยนะครับก็ Beyond Garden นะครับผมทั้ง
ครับ
YouTube ทั้ง Facebook เลยนะครับใครดู YouTube ก็ติดตาม
ครับฝากติดตามด้วยนะ ครับ
พิมพ์ได้เลย Beyond Garden เดี๋ยวก็ขึ้นมันจะเป็นรูปผมกับ Beyond
ครับ
นะครับผมก็ฝากด้วยยังไงก็สนใจที่ไหนก็โทรมา add ไลน์มาได้เลย
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับผม